ไปต่อกันที่เรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะเป็นเศรษฐกิจเกี่ยวกับเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ
ครับ อืม
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เขามีการเปิดแคมเปญขึ้นมานะครับชื่อว่าสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองนะครับเมือ้งรองนะ
โอ ครับ
น่าสนใจมากเลยทั้งห้าสิบห้า
อืม
จังหวัดเขามีการ list ออกมาแล้วนะครับว่าเมืองรองที่ว่าจังหวัดไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองรองต่างๆตลอดทั้งปีคือ สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วตั้งเป้านะครับว่าจะเพิ่มรายได้เข้าไปสู่ท้องถิ่นไม่น้อยกว่า สามแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับโดยผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับก็คือทางคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับผู้ว่าททท.บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางททท.ได้ขานรับนโยบายรัฐบาลเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองรองภายใต้แคมเปญอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองนะครับจะมีการเน้นนำเสนอ Soft Power of Thailand สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเมืองรองในแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศแล้วพร้อมที่จะชูจุดแข็งจุดขายของพื้นที่นั้นๆทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอาหารเฉพาะถิ่นต่างๆศิลปะวัฒนธรรมเทศกาลงานประเพณีความเชื่อความศรัทธาและสินค้าที่ระลึกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อดึงดูดให้ให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศตลอดทั้งปีคือ สามร้อยหกสิบห้า วันด้วยนะครับและแคมเปญนี้นะครับก็เกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานพันธมิตรหลายหน่วยนะครับอย่างเช่นทาง Agoda นะครับ Air Asia นะครับ Avis Rent a Car นะครับ Big C Traveloka บัตรเครดิตกรุงศรีนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผ่านสิทธิพิเศษต่างๆและยังมีส่วนลดให้ด้วยนะครับรวมกับแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับหรือว่า Sustainable Tourism ซึ่งคาดว่าแคมเปญชิ้นนี้นะครับจะทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เป็นเมืองรองนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านคนครั้งสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นนะครับไม่น้อยกว่า สามแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งประเทศที่จะยกระดับประเทศไทยสู่การเป็น Tourism Hub หรือศูนย์กลางการท่องเที่ยวของเอเชียและของโลกอีกด้วยนะครับนี่คือ บรรยากาศการท่องเที่ยวเมืองรองที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งปีครับ
ครับ